แปดวันนี้พ่อเสียร้องเพลง จับหน่อย
โอโจจับหน่อยจับหน่อยมา
มาจับหน่อยโอ้ย พ่อมาจับหน่อยโอ้ย เพ่นใส่เพ่นสิแลนเลยพ่อเพ่นแลนจับก็เลย
หนู หนูยำอะไรลูก
หนูเคี้ยวอะไรครับ
น้ำน้ำ
อะไรนะอะไรนะเกาะ
น้ำเพชร
น้ำน้องเพชรหนูชื่ออะไรครับ
น้ำแข็ง
น้ำเพชร
น้องเพชรนามสกุลอะไรครับ
น้องเพชร
ปากเกง
ปุริสาย
ปที่ใช้
โอ้
ปุริสาย
น้องเพชรปุริสายเก่งมากค่ะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ได้เงินมาให้พอร้อยบาทพอดีเลยนี่
เออเออ
อันนี้คือดาราของเขาเด้นี่จุดขาย
จุดขาย
หนูหนูชื่ออะไรครับ
ไฟ
เออพลอยนามสกุลอะไรคะ
ไฟ
สาย
น้องพลอย
น้ำพลอย
ปุริสาย
สีดูที่ไทย
พ่อพ่อชื่ออะไรคะพ่อ
พ่อ บอย
บอยเออ
พ่อ
แม่แม่
แม่ชื่ออะไรแม่
แม่ชื่อเอ
เห็นบ่
เก่งเถอะวะ
เป็นไหนบัดนี้ผู้ใดว่าเขากุ้มปิดเสียใจนะคะ
ยายยายยายซื้อหยังยายซื้อหยัง
ยายชื่ออะไรครับ
ยาย
ลาแดน
ใครไม่เข้ากลุ่มปิดเสียใจนะคะ
ตาชื่อ
ตา
ตาชื่อ
ตาชื่อตาอะไร
ตาชื่อเหลง
เอาเอาเดี๋ยวน้องถามน้องเพชรนะคนนี้นะ พ่อชื่ออะไรคะ
พ่อลอย
โอ้แม่แม่
แม่ชื่อ
แม่ชื่น
แม่ชื่อ
แม่
แม่
แม่หยัง
เอ็น
แม่แอน
อะไรดี
พูดอะอรดี
คุณยายชื่อ ยายชื่ออะไรคะ
ตาแดน
เด็ดเด้อ
ตาตา
ตา
คุณตา
คนตาที่กูตาเย่
เห็นบ่ผู้ใดว่าเขากุ้มปิดเสียใจนะคะ
โอ้ ตอนบางหัวคำเนี่ยลูกข่อยนอนหัวกระตือนเอาเอาเอาลองเพลง
กำลังสลืมเอาแล้วร้องเพลงเลย
พลอย
พลอย
เอาเรื่องมูทิพย์กันลูก
พลอย
พลอยพลอยอย่างน้อบาดนี้
พลอยจ้า
ปล่อยจ้า
จ้า
พลอยจ้า
พลอย
เอาหนูชื่อเพชร
เพชร
เออ
นามสกุล
นามสกุลอะไรมาบอกนามสกุลก่อน
ปูที่ไทย
เก่งมากเลย
โอ
เก่งมาก้ค่ะตบมือให้ตัวเองค่ะ
เก่งมากเลย
พูดเก่งกว่าตาโต้งมากเลย
สวยใหญ่ขึ้นถ้าเบิ้งถ้าเบิ้งถ้ากัดกูโลด
หนึ่งปีสองขวบกับอีก
ถนนหนทางใจให้มากนี่เปิดน้ำเย็นๆสระผมโอ้ยสบายหอมแบบโอ้ยแล้วที่สำคัญผมนุ่มลื่นไม่พันกันนะครับฟื้นฟูรักษานะใครที่มีปัญหาผมร่วงต้องใช้สูตรนี้เลยราคานะครับหนึ่งกล่องหนึ่งขวดแบบนี้นะฮะหนึ่งขวดแบบนี้สามร้อยมิลลิลิตรนะครับราคาสามร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้ผมขายสามขวด หนึ่งพัน บาทครับสามขวด หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวแถถามถุงผ้ามีไหม มีถุงผ้าแถมไหมครับ มีถุงผ้าแถมไหม เดี๋ยวจะแถมเดี๋ยวจะแถมนะใครซื้อ ซื้อเยอะ ถุงผ้า เอ บี พี พี ยาสีฟันใช้ดีมากใช้ทั้งสองสูตรเลยขอบพระคุณมากครับใครได้เอาไปใช้แล้วก็บอกต่อเนาะมีถุงผ้าแถมบลูก ถุงผ้าหมดแล้วเหลืออะไรที่มันแถมได้บ้าง ตี เอาบ่ เดี๋ยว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  ถ้าซื้อครบพันหางสีแถมไปโหลดเนาะ โอเคได้ได้ เอ่อ นะครับราคาเดี๋ยวนะเอาเอาราคาปกติก่อนเราขายหนึ่งกล่องในสามร้อย